แต่บ่ผิดหวังแท้ๆแต่บ่ผิดหวังแท้ๆเลขบนเนี่ยเป๊ะเลขล่างเป๊ะเลขบนเนี่ยเป๊ะเลขล่างเป๊ะเก็ตหกเก็ตหกเก็ตที่ตัดตัวออกก็ตัดบ่ได้
อืม
มันสิผ่านบ่กันที่ที่เป็นร้อยแล้วบัดเนาะ
โน้
ค่ะโอ
การบ่กันผ่านอีนี้
้ จ้า
การผ่านนี้อาจารย์ว่าท่านการผ่านทุดนี้แล้ว ร้อยบัด
จ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้พาทุกคนทุกท่านนะครับ ไปตามพ่อไสว บุรีรัมย์หรือว่าเซียนไสวบุรีรัมย์นะครับ วันนี้จะไปตาม แนวทางนะครับล่างนะครับสำหรับเซียน นะครับ พ่อไสวจะให้วิ่งตัวไหนกัน ฟันธงไปที่ตัวไหนกันสำหรับล่างอย่างเดียวนะครับหลังงวดที่แล้วนะครับ ฟันธงล่างเม็ดเดียวเจ็ดแปดนะครับเข้าตรงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ พ่อไสวจะฟันธงไปที่ตัวไหนกันนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ
นั่นเนาะ
เปอร์เซ็นต์มาเยอะก็คือเจ็ด
แมนเปอร์เซ็นต์มาหลาย
เมื่อนั้นเมื่อนั้นให้ ให้ตัววิ่งไปแล้วเนาะ
ตัววิ่งไปแล้วครับผม
แม่นบ่ให้เจ็ดได้เนาะ
วิ่งยังค่ะบ่ท่านใดๆน้ำเพลินอยู่ด้วยนี่
แมน เก้าศูนย์เจ็ด
ให้ให้เลข
วิ่งให้ให้วิ่งเก้ากับเจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้ากับศูนย์กับเจ็ด
เก้า ศูนย์กับเจ็ด
แมนสามตัว
สามตัว
ต้องทิมมาได้เนาะสามตัวเนี่ย
คุณพ่อเขียนจักบาทนะพ่อ
อืม
สามตัวเนี่ยทิมมาได้เรียงล่างอ่ะ หาจับคู่มาถือเป็นปะ
ครับสิเอาไปจับคู่กับตัวใดก็เอาสามตัวนี้เนาะ
เออ เดี๋ยวผมจับคู่ไว้ให้เหมือนเก้าตัว
แต่ว่า
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ดล่างนี่เป็นสูตรเป็นอมตะเลยบ่พ่อยืน
อมตะบ่ทันกันงวดที่สิบมันสิเข้าตอนนี้บ่เนาะ งวดที่
ยืนยืนยืนสามตัวนี่
แม่นยืน
แต่ว่าสิจับเอาสิเลือกเอามาถือบ่
สิเรียงมาถึงบ่ซั่นนะแต่ว่ากัน เอฟ ซี เพิ่นว่ามีตัวดีก็จับไว้
ค่ะ
แต่ค่อนข้างจะ
เพราะว่า
เอาไปจับใส่ตัวอื่นถ้าตัวมักตัวใดให้ให้เอาสามตัวนี้ไปจับใส่
แม่น แม่นแต่ผมสิจับไว้ให้ผมสิเห็นไว้ตาเก้าตัวอยู่แต่ผมสิเล่นให้แค่ตัวเดียว
ค่ะ
อ๋อครับ
เข้าใจเนาะ
ครับ
คืองวดที่ผ่านมา
แม่นแต่ว่าสิจับถือบ่
พ่อเด่นให้แค่ตัวเดียว จ้ะ
ซั่นนะ
งวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่จะเป็นงวดที่สี่
ล่างอย่างเดียว
ที่สิบ
สิบได้ยินพ่อว่าของสั้นละก็เล่นพ่อขอถ่ายคลิปในเด้อวันนี้ตรงเป๊ะ เอฟ ซี ก็ว่าไปตามพ่อไสวนะพ่อเนาะ
ผู้ใดก็มีแต่อยากให้ตามเนาะ
แต่ว่าเลขกัน อุบาเพิ่นกับเพิ่นได้มาอีกคือกันวันที่สิบห้าวันที่สามสิบห้ากับวันที่
อืม
สามสิบเอ็ดเพิ่นสิมาเกียร์สองตัวสองตัวมาแน่ๆว่าเราไป เพราะหันมามาแปดกับสองเนาะ โอ้ว่าถึงแค่สองบาทเนี่ยว่าเสร็จเนาะผมโทรไปถามเพิ่นเพิ่นมาผมโทรไปถามว่าเลขงวดนี้ตัวไหนเด่นที่สุด แปดกับสองเด้อเพิ่นนะจับไปดิผมจับไปแปดถูกต้องว่าแต่สองนี่หาสู้ได้เอา <laughs> ตายว่าไป
คู่บานี่คู่บาที่พ่อ
อาจารย์คือคือเป็นอาจารย์ผู้สอนสูตรให้นะ
อ๋อจ้า
เพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นเพิ่นเก่งกันเอาไปแต่เพิ่นก็เอามาคือเก่าเพิ่นก็เอามาจากเขามาคือกันเรียกเขาล็อกเขาว่าเห็นว่าเพิ่นได้มาแปดงวดแล้วแต่มาผิดสักอย่าง
จ้า อ๋อ
มันผิดเสียดิ
อาจารย์ของพ่อไสวที่พ่อไสวไปเรียนสูตรมาน้ำเพลิน
แมน แมน
ค่ะ
แต่พอผิดเสีย
อาจารย์กับมีอาจารย์อีก
ค่ะ
แมนมันก็ต้องมีครูเนาะ
ครับต่อๆกันมาเนาะ
แม่นค่ะ
มันก็ต่อต่อกันมา
เพราะว่าคนเฮามันสิเป็นมาแต่เกิดบ่ได้เนาะ
เอา
แมน
เว้า
พ่อเนาะ
อาจารย์ไง
ง่ายๆเว้าง่ายๆคืออาจารย์เข้าบนอาจารย์เข้าบน
อาจารย์ใหญ่
ลูกศิษย์เข้าล่าง
บ่แมนกับเขากันของเพิ่นละของเพิ่นละ
ของเพิ่นกับเขาทั้งบนทั้งล่างติ
บ่สูตรของเพิ่นแหมว่ายังไง
กับกับกับ
เอาไปเรียนความเพิ่นแหม
สูตรของอาจารย์ใหญ่
โอ้ค่ะ แต่ว่าอันว่าเพิ่นวิ่งสองนะ
ปะ บ่เพิ่นเอามาจากเขาคือกันเหมือนมื้อที่ออกเพิ่นเขาค่อยได้แต่แค่มืออื่นที่ออกว่ามือนี้ต้องมาเที่ยงหรือ
โอ โอ้
จ้า
บ่าย
อ๋อ
ผมต้องโทรไปถามเพิ่นว่ามีตัวนี้บ่ที่ผมวางไว้เนี่ยมันมันไปตรงประเด็นบ่
อ๋อค่ะ
ถ้าตรงประเด็นกันช่วยอะไรเลยจังซี่นะ
เป๊ะเลยพอดีกัน
เออ
ค่ะเดี๋ยวรอพ่อกำลังเขียนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งไม่ตัวใหญ่ๆอีกเทื่อนึงสิลอกให้เบิ่งไม่
จ้ะอันนี้ คือให้พ่อแล้วเขียนแยกออกมาซะก่อน
มันก็ตรงประเด็นกันเนาะ สูตรนี่ก็ไม่แห้งนะสูตรที่ก็ได้
ศูนย์มาแห้งบ่พ่อ
สูตรมันไม่แห้งเลย ผมจำไปสูตรเต็มเลยเด้อสูตร แต่ผมเน้นที่สุดคือศูนย์สอง
อ่ะทั้งหมดเก้าเก้าหางเนาะแต่ว่า
เก้าหาง
แต่ว่า
จะกันไว้น้ำเจ็ดเจ็ดกันบอดกันบอดบนเด้อโอ้กันบอดล่าง
การบอด
การบอดลาง
กันบอดซื้อตัวเนี่ยถ้าพวกมีคนจากซื้อเก่าๆก็ต้องซื้อเดี๋ยวมันดับ
เก่าเก่าดับอืม
เนี่ย
เจ็ดเจ็ดมีเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดตัวเดียวเด้อคือโควิดไหนซื้อ
เจ็ดเจ็ดตัวกันบอด
ตัวกันบอดซื้อ เดี๋ยวคนครูเนาะ ที่มักตัวใดผมสิเรียกไอ้ตัวเดียว
ค่ะ
เอาเรียกให้ตัวเดียว
มัน คือวิ่งเก้าเนาะเอา
เอา
วันนี้
วิ่ง
วิ่งเก้าตัว
เก้า
เก้า
เดียว
วิ่งเก้าตัวเดียววงกลม
ล่างอย่างเดียวเด้อ
ล่างอย่างเดียว
วิ่งเก้าตัวเดียวบนราง หลักไดนอพ่อ
นี่แล้วเก้าเก้าหก เรียนเนาะ
เก้าหกเด่น
เก้าเก้าเก้าสี่ เอาสามตัวเดียวเนาะเอา
เก้าสี่ เก้าหกเก้าสองเก้าสี่
แต่ว่าให้ซื้อให้เมดแต่มู่ในการขาดทุนเนาะ
ค่ะ
ซื้อทุนไปก่อนเด้อเอาทุนไปก่อน มือนี่ขอขอทุนไปก่อนเอาเพิ่นกันซื้อน่ะ เดี๋ยวบนเด้อไปเด้อ
เอามองนี้ปล่อยบนล่างเลย
ไปเขียน บนบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
เด่นหก เด่นหกตัวเดียว ผมให้ ผมให้สองชุดเด้อสามตัวนี่เด้อ คือสีคักอยู่เด้อวันนี้เด้อ หกที่บ่ทิมบ่ได้หกอะ เรียกดับก็ดับห้าดับสี่ดับแปด สี่ห้า เดี๋ยวดับผมว่าเอาให้เด้อ ผมจะเอาแต่ตัวเด่น
จะตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ
หกเจ็ด ผมมัน ตัวนึง เรียนไปที่หกเจ็ดเด้อ
เห็นไปที่หกเจ็ด
ครับผมเก้าหกเจ็ดเด้อเดี๋ยวเด้อใส่เข้าไปโลดมีตัวใส่เข้าไปหมด
อืม
อืม นี่ตัวใดใส่ค่ะเป็นมัน
แต่ว่าบนนี่ค่อนข้างจะ หกหกตัวนึง หกหกอันบ่เอาไว้หน่อยเนาะ
เอาไว้จักหน่อย
บ่เพราะว่า ตัวชนคูเนาะ
ค่ะ
ชนคูถือว่าหลายตัวบ่หลายตัว
แต่ว่าพ่อก็สิเน้นให้
เน้น
นี่ให้หกเจ็ด
เน้นให้หกเจ็ดตัวเดียว
ตัวเดียวครับผม
คือเจ็ดแปดนั่นเลยเนาะพ่อ เน้นตัวเดียว
ครับผม หกเจ็ด ตัวเดียวแต่ว่ามูนี่ มูนี่ผมเล่นตะเก่าตัวเดียว อันเฮา มันมันหักพี่ที่ได้น้องเขาเอิ้นมูเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยต้องมาแน่นอนเนี่ยเก้าศูนย์เจ็ดน่ะมาแท้ๆ
เก้าศูนย์เจ็ด
มาแท้ๆเด็กล่างอย่างเดียว
บางที่อาจจะกอดข้อกันมากกับว่าจัก
เนี่ยกอดข้อกันมากก็ได้เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ได้แล้วแต่ให้เขาพิจารณาเอาเด้อ
ครับ
การเรียนที่คนที่ซื้อกับพิจารณาเอาว่าอาจารย์ใดมาดีก็
เอามาจับใส่
ไม่จับใส่
ค่ะ
แต่ผมก็
แต่
รออีกอาจารย์หนึ่งวันที่สามสิบเจ็ด
สามสิบเอ็ด
อืม
แต่ผมจะโทรบอกเจ้าก็ได้บ่เพียงผมบ่ลงคลิปอีกดิให้เจ้าไปลงเองว่า
จ้า ค่ะค่ะ
จ้าเป็นโค้ง
อืมโทรบอกเนาะ
โอโอเคบ่
สุดท้ายจ้าโอเคค่ะ
ครับครับ
อ๋อจะเป็นการนั้นสิแน่นอนกว่า
โทรบอก จ้าโทรบอกทีมงาน
ที่โทรบอกอีกคนนึงสินะให้เพิ่นบอกกันเองบัดเนี่ย
ค่ะค่ะเดี๋ยวให้แจ้ง
บอกต่อๆกันเอา
เอฟซี ในช่องเอา
แมนเขาสิมาตัวใดแท้น่ะแต่มาแน่นอนของเขาน่ะ
ค่ะ
ผิดบ่ได้
เป็นช่วงบ่ายวันที่สามสิบเอ็ดแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นมันสิมาวันประกาศนังเสียกับมาหาหมู
อ๋อแต่
แต่ผมโทรไปก่อนโทรไปหาอาจารย์ก่อน
ค่ะเดี๋ยวเสียเบอร์โทรไว้ให้พ่อเนาะถ้าพ่อได้มาแล้วพ่อโทรแจ้ง
โทรทันทีเลย
ค่ะ
ว่า ถ้าถ้าเอามาอย่างนั้นผิดเสียเอาเอาเขียนมาก่อน
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อว่างไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวเสีย
เขียนเขียนไว้นี้นะ
วันนี้ให้มันมันค่อนข้างจะมันคงได้ว่าทั่วไปเมื่อน่ะเอาสองเด่นที่สุด
อธิบาย ตัวเดียวคือดึงเก่าลงมา
แมน
ลักใดค่ะพ่อ
นักสีเรื่องเดียวเนี่ยมาแบบนี้แล้วเอาสองเด่นที่สุด
อ๋อ มัน ตัวเดียวคือดึงเก่าลงมา
แมน
ลักใดค่ะพ่อ
นักสีเรื่องเดียวเนี่ยมาแบบนี้แล้ว
อ๋อ มันจะเป็นหลักสิบ
แมน
แต่ว่ากกันไว้ก็คือหลักหน่วยไว้นั่งก็ได้เป็น เก้าหกหกเก้า จังสีมันมาค่ะพ่อ
แต่ผมว่าเอาก็เก่าหาเพราะมันดับ
เก้าหาบ่เอา
อืม
หาหาคือว่าถิ่มเขาปะ
ค่ะ
บนล่างนี่ว่าเอาเลย หันออกมาสวยอีก
อันนี้คือ
อันนี้บอกไปฟังกันสิหรอกเลขดับมันกับว่ากับว่าแน่นอนเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวแอดสิ จดให้ เอฟ ซี คือจังหวัดที่ผ่านมาคือเก่าอันนี้คือพ่อให้
เป็นเลขสูตร
เออ
คืองวดก่อนเลย
แมน
นี่
เอาตัวเด่นเด่น
ตัวเด่นเท่านั้นละครับผม
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าหลายโต
เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ไปซื้อแล้วอันนี้บนนี่หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ดหกเจ็ดตัวเดียว
ค่ะ
สามตัวนี่เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
ก็หกเจ็ด
โต
แต่ว่ามันตัดว่าสีเอาอัน มันก็เสียห่วงศูนย์นะเลขหลักร้อยที่สองตัวเนาะ
แต่ว่าเลขพ่อคันบ่มีสามตัวท้ายอย่าลืมหยิบสามตัวหน้าไว้นำเนาะพ่อ
แมนเออ
คืองวดก่อนเนี่ยเนาะ
เอาบาดนี้
เอาลองเบิ้งครับผม
ถือโชว์นะครับ
เอาโชว์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้พ่อหันไปแต่ละข้างเด้อพ่อเด้อ
อ๋อเด้อให้โชคให้มานเด้อ
จ้ะอ่านี่นะคะ
เออพี่น้องเอฟ ซี จ้ะ แคปหน้าจอนะจ๊ะพี่น้องคะ
บนศูนย์หกเจ็ด เก้าหกเจ็ดอันนี้สามตัวบนเนาะแต่ว่าตัวเด่นนี่เก้าหกเจ็ด สองตัวบนนี่หกเจ็ดตัวเด่นนอกนั้นพี่น้องเบิ่งเอาส่วนล่างนี่ มีอยู่สามหางเก้าสี่เก้าสองเก้าหก วิ่งเก้าล่าง วงกลมสีแดงๆอ่ะ ส่วนบนก็เน้นไปที่หกเนาะ
ค่ะ
พี่น้องแคปได้แคปเด้อ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม